สวัสดีนะครับผมมื้อนี้เดี๋ยว ผมจะพามารีวิวผานนะครับ เป็น Mu57 ถึง2คันนะครับ คันซ้ายมือนี่ที่เป็น สร้างหลีครับสร้างหลี ผาน3นะครับ ใบ26โค้ง4นะครับ กระทู้ยาวนะครับ ส่วนอันนี้เป็น KK ครับ โค้ง3 3ครึ่งครับ ใบ24นะครับ กระทู้ สั้นกว่าตัวพุ่นนะครับ แต่ว่าเบอร์ลูกปืนนี่น่าจะพอๆกันครับ กับตัวบัวพานนะครับ นี่นะครับ ตัวพานซีนี่ที่ยาวกว่าอยู่นะครับผม กินหนาใหญ่กว่านะครับ นี่ครับ3ตัว3นี่ที่กินอยู่ บ่ถึงขอบในล้อดีนะครับผมแต่ว่าเข้าดีนะครับ ไถเบารถกว่านะครับนี่อันนี้กินอยู่ขอบ เลยขอบล้อมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ ความเร็วก็แตกต่างกันนิดหน่อยครับแต่ว่า ไถได้เร็วนี่ผาน4ได้เร็วกว่านะครับแต่ว่าหนักรถกว่านะครับ ส่วนผาน3นี่ที่เบารถนะครับ แต่ว่าไปนานนิดหน่อยครับ แต่ว่าดินแข็งๆนี่เพิ่นเข้าดีครับ เพิ่นความยาวครับ มันเป็นน้ำมุมกล้องนะครับผมได้เบิ่งคือกัน ตัวหาง3นี่จะยาวกว่านะครับแต่ว่า ตัวหาง4นี่ยาวกว่านะครับ เป็น26 3J นะครับผมผาน3ตัวนี้ ส่วนตัว KK นี่เป็น24นะครับ ผู้ต่างกันหลายครับความใหญ่ ยางหลังไปเบิดแล้วครับนี่ เอามาเบิ่งยางหน้าครับ เบิ่งทรงยางหน้านะครับ ยางหน้าคันนี้นี่ที่เป็น 11.2 นะครับ 11.2 ขอบ24นะครับ กับเพิ่นก็ใส่มา 3-4 ปีแล้วนะครับบ่มีปัญหาหยังนะครับผม โอ้ข้างหน้านี่สูงกว่ากันอยู่ใส่ยางอันนี้เป็นยางเดิมนะครับนี่ น่าจะเป็น นี่ 9.5 นะครับ อันนี้เป็น 9.5 ขอบ24นะครับ ส่วนคันนี้จะเป็น นี่นะครับ 11.2 ขอบ 24 นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งความสูงครับ โอ้ยเบิ่งความสูงนะครับ กะลื่นกันบ่หลายนะครับ คันโต 9.5 เป็นยางดอกใหม่ๆนี่ก็ ลื่นกันบ่จักนิ้วครับ นิ้วสองนิ้วนะครับ ความสูงนะครับ แต่ว่าโต 11.2 นี่จะเบิ่ง เต็มกว่านะครับ ใส่ไปแล้วจะเบิ่งเต็มเบิ่งทรงใหญ่กว่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเดิมๆอยู่นะครับล้อหน้ายังเดิมยางเดิมครับ นี่ครับ คันนี้นี่รถ 5,000 กว่าชั่วโมงนะครับผม ส่วนคันนี้นี่รถ 1,800 ครับ 1,800 ชั่วโมงนะครับ ยางเดิมทันได้เบิดนะครับ แต่ว่าคมใบมีดต่างกันครับ รถ 1,800 คมใบมีดเบิดหลายกว่ารถ 5,000 นะครับ ถือว่าใช้ดีครับใช้ทนครับเบิ่งคันหน้าครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เบิ่งครับเทียบกับ L50 เนาะ ทรงล้อค่อนข้างใหญ่ครับ เอามาเบิ่งความสูงทางหน้าครับ พอๆกันนะครับผม หน้าบ่แหงนหลายนะครับ ตัวนี้ท่อ3 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นคอเลส เป็นคอเลสนะครับ เดิมๆครับ มีแค่ถอยปั๊มนิดหน่อยก็ใส่สปริงนะครับ คันนี้ก็คือกันนะครับ ก็ เป็นถอยปั๊มนิดหน่อยแล้วก็ใส่สปริงคือกันนะครับ อันนี้เป็นข้อเหล็กครับ ท่อนี่ก็3 นิ้วครึ่งคือกันครับ เป็นข้อเหล็ก นี่ครับ คันนี้เบาะทันได้ขาดนะครับผม คันนี้นี่ ห่อเบาะใหม่นะครับ เบิ่งความสูงยางหลังครับ รีวิวหางกันนะ โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ ใจเขา
ต้องดูคนก็บัว
มาเบิ่งยาง เบิ่งหางหลังอีกจักหน่อยครับ โอ้นี่เป็นโซ่คางฟอร์ดแล้วนะครับผม แต่ว่าชุดหลังนี่ ยังบ่มีปัญหานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เบิ่งนะครับความยาวนี่ ผมจะรับเมตรวัดให้เบิ่งครับ โอ้เกาะผู้เดียวครับงานนี้ ครับ ดูราวๆ2 เมตร 50นะครับผมความยาว2 เมตร 50มาเบิ่งสร้างลีครับยาวเท่าใด2 เมตร 10 เซนนะครับ15ครับ2 เมตร 15นะครับ โอ้ค่อนข้างยาวนะครับเพราะมันเป็นหางของ M70 นะครับนี่ หางของ M70 นะครับเบิ่งความใหญ่ครับ4 นิ้วนะครับนี่ครับ4 นิ้วเต็มนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น3 ครึ่งครับ ครับ3 ครึ่งนะครับ ตัวนี้สิได้ยาวครับ ตัวนั้นสิได้ สูงหนักครับสูงใหญ่ครับตัวนั้น ตัวนี้ที่เรียวๆยาวๆนะครับ KK ก็สร้าง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับผม